สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะที่นี่ตลาดปากน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือข้ามฟาก ที่จะไปฝั่งพระสมุทรเจดีย์ ปกติเราก็จะเดินเข้าไปในช่องนี้นะคะ ข้ามฟาก ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนดูก่อน เหตุผลที่มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูในวันนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นจุดจัดงานพระสมุทรเจดีย์นะคะ ที่จะมีกันวันที่ 22 ตุลานี้แล้วล่ะค่ะ อีก 2 อาทิตย์เอง ตรงนี้จะเป็นห้างอินฟินิต เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นถนน นะคะ เป็นถนนเลย แต่ถึงวันที่มีงานพระสมุทรเจดีย์นะคะ ตรงนี้คือจัดงานกันเลยค่ะ สถานที่จัดงานก็นี่เลยค่ะ ถนนนี่เลยนะคะ เพื่อนๆบางคนที่แบบคนที่อยู่สมุทรปราการปากน้ำจะมองออกแหละเนาะ แต่คนที่มาจากที่อื่นอาจจะมองไม่ออก ตรงนี้เลยนะคะ เราจะตั้ง สถานที่ขายของกันเต็มสองฝั่งซ้ายขวาเลย แล้วรถเราก็จะให้วิ่งกัน ตรงกลาง แต่พอ5 โมงเย็นเราก็จะปิดถนนนะ ให้ประชาชนเดินเล่นกัน ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนดูนะคะ ดูไว้ก่อน ดูไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่มีงาน เนี่ยเพื่อนๆอาจจะรู้สึก Amazing มากเลยแบบเฮ้ยนี่มันถนนนะ เนี่ยวินท่ารถนะคะ รถตู้ รถประจำทาง ที่เราเห็นข้างหน้านี่คือป้ายรถเมล์นะคะ ปกติพวกเราชาวปากน้ำถ้าจะเข้ากรุงเทพ เราจะมาขึ้นกันที่ป้ายรถเมล์ตรงนี้นะคะ เลยจากท่าข้ามฟากมานิดนึง รถประจำทางมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พวกเราชาวปากน้ำสมุทรปราการก็จะมารอขึ้นรถเมล์กันท่านี้ นะคะ แต่เวลาที่จัดงานพระสมุทรเจดีย์นะคะ เราก็จะ ต้องเดินไกลไปขึ้นที่ใต้ BTS ปากน้ำเลยนะคะ ไปแล้วเดี๋ยวจะฉายให้เพื่อนๆดูว่าเดินไกลแค่ไหน แต่ว่าเพื่องานพระสมุทรเจดีย์ของบ้านเราค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดู นี่เลยนะคะ คือกว้างใหญ่มาก จากตรงนี้เราจะเนรมิตให้เป็นสถานที่จัดงานพระสมุทรเจดีย์เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ จากป้ายรถเราก็เดินกันมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลแขวงนะคะ สมุทรปราการ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศชิลๆนะคะ หอชมเมืองเห็นแต่ไกลเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จุดไหน ตรงนั้นก็คือโรงพักสมุทรปราการนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลจังหวัดนะคะ เพื่อนๆดูไว้นะ เดี๋ยววันที่เพื่อนๆมาเที่ยวเราก็ลองสังเกตดูว่า เอ้ย นะ ตรงไหนบ้าง เนี่ย ทางเนี้ยถนนเหล่านี้นะคะ เราใช้เป็นที่จัดงาน พระสมุทรเจดีย์ค่ะในฝั่งของปากน้ำนะคะส่วนในฝั่งของพระสมุทรเจดีย์เขาก็จะมีของเขากรณีที่เฮ้ยเราข้ามไปนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางแยก เห็นไหมคะ เพื่อนๆที่มาจากปากน้ำนะคะ ไม่เป็นทางแยกแต่ถ้าเพื่อนๆที่มาจาก ทางด้าน BTS ปากน้ำเดินมาเรื่อยๆนะคะเดินมาเที่ยวงานเดี๋ยวก็จะเห็นทางแยก นะคะจัดงานทั้งถนนเส้นนี้เลย เข้าไปทางวัดพิชัยนะคะแล้วก็ไปทางนี้เลยที่เราเดินผ่านมานะคะเมืองปากน้ำ ตรงนี้เป็นทางเข้าศาลากลางอีกทางหนึ่งค่ะแต่เป็นวันเวนะถ้ารถก็คือจะเป็นทางออก เราเดินมาเรื่อยๆนะคะจากตรงนี้โรงพัก นะคะตรงนู้นจะเป็นกรมที่ดินค่ะ และเดี๋ยวนี้มีสกายวอล์กเปิดใหม่แล้วนะเพื่อนๆสามารถขึ้นตรงนี้แล้วไปถึง BTS ปากน้ำได้เลย นะนั่นสำนักงานที่ดิน นะคะ ดูบรรยากาศนะเมืองปากน้ำเจริญทีเดียวแต่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินข้างล่างนะเรายังไม่ได้ขึ้นสกายวอล์ก อันนี้จะเป็นสกายวอล์กแห่งใหม่นะคะเปิดได้สักพักแล้วนะคะประมาณ 1-2 เดือนแหละนะเราจะเดินข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้ก็จะลิงก์เชื่อมไปหมดเลยสกายวอล์กนี่นะถ้าทางนู้นลิงก์ไปหอชมเมือง นะคะแล้วก็ไปถึง BTS ปากน้ำเข้าศาลากลางได้เลยเพื่อนๆดูไว้นะนี่คือจุดที่เราจะจัดงานพระสมุทรเจดีย์กันคือถนน เลยค่ะอลังการนะคะช่องที่ไปทางด้านหอชมเมืองนั่นก็จะตั้งร้านค้ามากมายนะคะ สุดยอดนะคะสุดยอดงานจะจัดวันที่22ตุลาถึง2พฤศจิกายนนะคะเดี๋ยวเราเดินกันต่อเลย แล้วเพื่อนๆคิดดูเราชาวปากน้ำนะจากที่เราเคยขึ้นรถเมล์ป้ายนู้นนะเราต้องเดิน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 นะคะมาขึ้นใต้ BTS ค่ะสกายวอล์กตรงนี้เรายังไม่แน่ใจนะคะว่าถึงวันที่จัดงานพระสมุทรเจดีย์จะเปิดให้ขึ้นหรือเปล่า นะคะในช่วงเวลา เนี่ยป้ายนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะคะหมายถึงว่าช่วงจัดงานพระสมุทรเจดีย์นะคะเพราะจะเป็นการตั้งร้านนะคะขายสินค้าให้พวกเราได้มาท่องเที่ยวกันสกายวอล์กนี้นะคะ ต้องมาลุ้นกันว่าจะเปิดไหมในช่วง พระสมุทรเจดีย์เพราะว่า ไม่รู้ว่าโครงสร้างจะแน่นหนาพอรับน้ำหนักคนได้มหาศาลไหมเรามาลุ้นกันนะคะ รถเมล์วิ่งผ่านเยอะเลยอันนั้นสำนักงานสรรพากรพื้นที่นะคะ ตรงนี้ก็จะเข้าเขตศาลากลางสมุทรปราการแล้วค่ะ ดูป้ายนะคะจากตรงนี้คนปากน้ำจะไปไหนกันสำโรงบางนากรุงเทพตรงไปเลย ในนี้คือทางเข้าศาลากลางนะคะทางเข้าศาลากลางสมุทรปราการค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตรงนี้ว่าเอ๊ะทำไม เราต้องเดินมาขึ้นรถประจำทางที่ใต้ BTS ไกลมากไหมเพื่อนๆนี่เราเดินกันมาประมาณ10 นาทีนะคะ เหตุผลที่เราต้องเดินมาขึ้นรถตรงนี้เพราะว่า ตลาดปากน้ำเขาจะปิดถนนใช่ไหมคะเพราะมีร้านค้าที่มาจัด แสดงในวัน งานพระสมุทรเจดีย์รถที่เคยออกตลาดปากน้ำจะมาออกทางด้านนี้ค่ะทางด้านถนนสุขุมวิท เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลย นี่เลยค่ะรถที่เข้าตลาดปากน้ำไม่ได้ช่วงงานพระสมุทรเจดีย์จะมาออกถนนเส้นนี้นะคะจะเป็นสุขุมวิทค่ะที่มาจากทางด้านบางปูนะคะอู่รถที่เป็นอู่รถเมล์แพร่กษาเอ่ยหรือจะจอดแถวฟาร์มจระเข้เอ่ยที่เคยเข้ามาทางสายลวดนะคะก็จะเข้าได้แล้วมาวนกลับตรงวงเวียน นะคะ มาวนกลับตรงวงเวียนไม่เข้าตลาดเพราะฉะนั้นพวกเราที่จะขึ้นรถเมล์เราก็ต้องมาขึ้นกันที่ตรงนี้ รถจะมาออกตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ไปยาวๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กของ BTS ปากน้ำค่ะ เรามีทางเลือกให้ขึ้นนะทางขึ้น BTS ทางขึ้นรถเมล์ค่ะเนี่ยเราพาเดินว่าเพื่อนๆนะจะต้องมาขึ้นรถประจำทางกันที่ใต้ BTS ปากน้ำค่ะ ในช่วงงานพระสมุทรเจดีย์เพื่อนๆหลายคนคงเคยมาเที่ยวแล้วนึกภาพแถวนี้ออกไหมคะ จะเต็มไปด้วย ร้านค้า ต่างๆนะ ทางขึ้น BTS นะคะ ประมาณตรงนี้เองนะคะที่เพื่อนๆต้องมาขึ้นรถประจำทางใต้ BTS ตรงโน้นหรือถ้าเป็น BTS ปากน้ำก็ขึ้นได้เลยนะคะจะเดินมาข้างล่างก็ได้หรือจะเดินสกายวอล์กตรงหน้ากรมที่ดินก็ได้พามาให้เพื่อนๆดูประมาณนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวงานพระสมุทรเจดีย์เราเจอกันเพื่อนๆจำภาพตอนที่ยังไม่มีงานไว้นะ ว่ามันเป็นอย่างนี้แหละนะ ลาเพื่อนๆไปนะคะ